ารมณ์มันฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆครับภาวนาจนมันหลับไปเลย หลับไปเลย นะครับหลับไปก็ยังยังภาวนาอยู่เลยตื่นมาปุ๊บยังมีพุทโธอยู่เลยพอรู้สึกตัวปั๊บเนี่ยยังยังรู้สึกว่า อืมยังภาวนาอยู่นะก็พุทโธไป มีภารกิจจะเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ภาวนาไปครับ พอผมตื่นมาเนี่ย กลางดึกผมจะชอบลุกขึ้นมาเดินจงกรมปฏิบัติประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ลุกขึ้นมาเดินจงกรม เดินจงกรมเสร็จแล้วก็สลับกับนั่งสมาธิ กลางคืนเนี่ยมันเป็นเวลาที่เขาเรียกว่ายามวิกาลมันจะสงบสงัดมันเป็นเวลาของเทพเทวดาที่เขา มาปฏิบัติยิ่งถ้าบ้านใครเนี่ยมีห้องพระมีพระพุทธรูป หรือแม้กระทั่ง โชคดีมีองค์พระบรมสารีริกธาตุ